เอ้ย OnlyFans นะครับ การถอนขั้นต่ำนี่นะครับ มันต้องถอน ห้าสิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้มาขยันปั่นหน่อยนะฮะ นี่นี่ขาย ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ นี่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ โดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบ เหรียญ เงินเข้ากระเป๋าก็ สี่สิบ เหรียญ การตั้งขายสินค้าบน OnlyFans นะครับ เอ่อ สูงสุด แพงสุดก็คือจริงๆผมอยากตั้งร้อยเหรียญนะ แต่มันตั้งไม่ได้ก็เลยตั้ง ห้าสิบ เหรียญเอานะครับ ก็เนี่ยรัวๆเลยฮะ ช่วงนี้ ห้าสิบ ตุ้ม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  เอ้ย เปิดอย่างนี้นะฮะ แนะนำเพื่อนๆ ถ้าใครอยากเปิด OnlyFans นะครับ เปิดเข้าฟรีเลย แล้วก็ขายผลงานอย่างนี้ ผมว่าเงินดีกว่าคุณไปขายแบบ แปด เหรียญ สิบ เหรียญ เพราะว่าช่วงนี้การแข่งขันสูงนะครับ บางคนเปิดรายเดือนเนี่ย ผมเห็นบางคนนะฮะ สวยๆเนี่ย เปิดรายเดือน แปด เหรียญ แนะนำฮะ เปิดฟรี แล้วขายดู ดูเห็นไหม ห้าสิบ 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 บางคนคนเดียวนะ เราขายผลงาน ห้าสิบ เหรียญ เรามี สี่ห้า ผลงาน เขาซัดที สองร้อยห้าสิบ เหรียญ คุ้มกว่าอีก เนี่ยนะ ตอนนี้ผมถอนยังถอนไม่ได้ มันต้อง ห้าสิบ ก่อน แล้วก็มีเงินเนี่ยที่ไอเนี่ยที่ขายขายขายไปเนี่ยค้างอยู่ เจ็ดร้อย เหรียญ เจ็ดร้อย เหรียญเท่าไหร่ล่ะ สองหมื่น นะฮะ แค่ไม่กี่วันเองเนี่ยเนี่ยพลิกๆเนี่ยดูเดี๋ยวผมบ้าๆขาย ห้าสิบ ห้าสิบ มีคนยอมจ่ายเพียบเลย แล้วก็บางผลงานก็ สามสิบ เหรียญ อือหือ นี่ไม่ใช่แนวเอากันนะ แนว sexy เองนะเนี่ย